ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับนะเจ็ดขั้นตอนง่ายๆที่ช่วยคุณนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับเมื่อช่องของเรานั้นโดนแฮกไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการรีรหัสผ่านบัญชี Google นะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับนะคนที่ติดต่อผมมานะครับนะมีการรีรหัสผ่าน คนแฮกได้ทำการรีรหัสผ่านช่องเราไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับนะบางคนก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปรีรหัสผ่านได้ สาเหตุเพราะว่าอะไรคือคนที่แฮกนะครับเขาจะเปลี่ยนเบอร์โทร ที่เป็นการกู้คืนนะครับอีเมลที่เป็นการกู้คืนแล้วนะครับเราไม่สามารถเข้าไปรีรหัสผ่านได้นะครับพอเรากดลืมรหัสผ่านนะครับนะมันก็จะส่งข้อความนะครับที่เป็น เอส เอ็ม เอส นะครับส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์ของคนแฮกนะครับหรือว่าอีเมลของคนแฮกนะครับทำให้เรานั้นไม่สามารถเข้าไปรีรหัสผ่านได้นั่นเองนะครับนะแล้วก็จะมีบางเคสนะครับที่ยังค้างไว้ในเครื่องอยู่นะครับคนแฮกยังไม่มีการรีรหัสผ่านนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าท่านโชคดีนะครับนะถ้าเจอแบบนี้ให้ท่านรีบเข้าไปรีรหัสผ่านใหม่ ไปเปลี่ยนรหัสผ่าน YouTube ใหม่เลยนะครับนะถ้าปล่อยไว้นานนี้มีโอกาสนะครับคนแฮกน่าจะรีรหัสผ่านเราไปได้แน่นอนนะครับขั้นตอนที่สองก็คือการตรวจสอบนะครับการเข้าสู่ระบบจากอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็ก็มีหลายเคสนะครับที่ติดต่อมานะครับนะอ่ามันจะขึ้นแจ้งนะครับในอีเมลของเราว่าเอ๊ะตอนนี้นะครับว่ามีคนกำลังจะเข้าช่อง YouTube เรานะนะครับกำลังเข้าใช้เมลเรานะนะครับถ้าเป็นคุณหรือไม่นะครับถ้าใช่นะครับให้กดใช่ถ้าไม่ก็คือกดไม่นะครับอันนี้คือ คนแฮกนะครับพยายามที่จะแฮกช่อง YouTube เราไปนะครับมันจะขึ้นโชว์ว่าตำแหน่งปัจจุบันของคุณอยู่ที่ไหนนะครับนะมันจะขึ้นโชว์นะครับถ้าเรากดไม่นี่มันสามารถเข้าไปป้องกันแก้ไข นะครับไม่ให้คนแฮกเข้าไปแฮกช่องเราได้นะครับนะขั้นตอนที่สามก็คือการเปิดการใช้งานนะครับการยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับ การยืนยันตัวสองชั้นนะครับมีด้วยกันสองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือเป็นการป้องกันผ่าน Google Authenticator นะครับนะอันนี้ก็คือเราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับของ Google นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับอันที่สองคือเป็นการยืนยันผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับนะ ถ้าเราใช้เบอร์โทรศัพท์กับอีเมล นะครับง่ายก็คือเราสามารถเชื่อมเบอร์โทรศัพท์เราได้นะครับเวลาเราขอรหัสผ่านที่เป็น เอส เอ็ม เอส นะครับนะเราสามารถดูผ่านโทรศัพท์เราได้นะครับถ้าเป็นการ เชื่อมต่อนะครับผ่าน Google Authenticator นะครับอันนี้เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า เวลากู้คืนก็จะกู้คืนยากนะครับนะ เผื่อบางคนนะครับไปลบ แอปพลิเคชันนะครับ Authenticator ไปนะครับ จะทำให้เรานั้นไม่สามารถเข้าใช้งานช่องนั่นเองนะครับนะ ขั้นตอนที่ สี่ ก็คือติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube นะครับ ผ่านระบบช่วยเหลือนะครับ นี่คือขั้นตอนสำคัญนะครับนะเมื่อเราเจอปัญหาในการแฮ็กช่อง YouTube ไปแล้วนะครับ ให้เราติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อแจ้งปัญหาที่พบนะครับ ว่าเอ๊ะเรามีการโดนแฮ็กไปแฮ็กวันแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ ก็แจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ให้ละเอียดที่สุดนะครับ ขั้นตอนที่ ห้า ก็คือการตรวจสอบการตั้งค่า YouTube นะครับ Studio นะครับ อันนี้ก็คืออะไรคือ อยากให้ทุกท่านนะครับไปเช็คหลังบ้านของเราว่าใน ในส่วนของอีเมลนะครับนะที่เชื่อมเข้ามานะครับเป็นการควบคุมนะครับ ยังมีอีเมลของคนแฮกอยู่หรือเปล่านะครับนะหรือว่า คนแฮกมีการลบอีเมลเราไปหรือเปล่านะครับให้พวกเราเข้าไปเช็คดูนะครับแล้วก็การตั้งค่าการชำระเงินจาก Google AdSense นะครับนะก็ให้เข้าไปดูว่า คนแฮกได้ทำการเปลี่ยนบัญชีที่เป็นบัญชีธนาคารเราหรือเปล่านะครับเข้าไปดูนะครับว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับให้เราเปลี่ยนแปลง กลับคืนมาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานนี้นะครับถ้าบางเคสนะครับที่สามารถเปิดสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้วนะครับ เงินต่างๆนะครับ Google AdSense ก็จะถูกโอนไปที่คนแฮกนะครับนะถ้าเจอแบบนี้ก็ให้รีบดำเนินการได้เลยนะครับขั้นตอนที่ หก ก็คือการลบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้ให้ท่านเข้าไปเช็คว่าหลังจากที่เรา กู้ช่อง YouTube ได้แล้วนะครับเข้าไปดูว่า อีเมล หรือว่าชื่อช่องนะครับนะมีการเปลี่ยนไปหรือเปล่าเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนหน้าปกนะครับนะคลิปวิดีโอนะครับเป็นคลิปวิดีโอของคนแฮกหรือเปล่านะครับ คนแฮกมีการไลฟ์สดหรือเปล่านะครับถ้ามีการไลฟ์สดที่ผิดกฎของช่อง YouTube นะครับให้ทุกท่านรีบเข้าไปลบนะครับนะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวช่องเราจะโดนปิดถาวรนะขั้นตอนที่เจ็ดนะครับก็คือการตรวจสอบอีเมลในการเชื่อมโยงบัญชีอื่นๆนะครับอย่างเช่นนะครับที่ผมกล่าวไปก็คือ Google AdSense นะครับเข้าไปดูว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงบัญชีธนาคารหรือเปล่านะครับมีการเปลี่ยนแปลงรหัส AdSense หรือเปล่านะครับนะก็ให้เข้าไปดูนะครับนะเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยนะครับ คนแฮกก็สามารถที่จะเข้าไปแฮก ในส่วนตรงนี้ได้อีกนะครับนะต้องเข้าไปดูนะครับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับนะยอดเงินต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับบัญชีธนาคารของเรายังอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับนี่ก็คือเจ็ดขั้นตอนง่ายๆนะครับในการ ดูแลช่อง YouTube ของเรานะครับ ไม่ให้โดนแฮ็กอีกนะครับนะยังไงนะครับสำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็กช่อง YouTube ไปนะครับ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ถ้ายังถ้ายังไม่สามารถกู้ช่อง YouTube ได้นะครับ ก็สามารถทักนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมด้านล่างนี้นะครับนะก็สามารถทักมาสอบถามได้ครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ในการกู้ช่อง YouTube ครับ สวัสดีครับ